สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการประดิษฐ์ดอกไม้ธูปเทียนสำหรับปักกระทงลอยนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะครับ ก็จะมีเทียนนะครับ ไม้แหลมครับ เทปใสและแป้นเทปนะครับ ธูปครับ กรรไกรครับ ด้ายสีขาวเบอร์หกสิบครับ กาว ที โอ เอ ครับ กระดาษย่นสีเขียวตัดขนาดความกว้างหนึ่งนิ้วครับ กระดาษย่นสีเหลืองตัดขนาดความกว้างสองนิ้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นวิธีการตัดกลีบนะครับ นำกระดาษย่นสีเหลืองมานะครับ เสร็จแล้วตัดแบ่งครึ่งตรงกลางครับ แล้วก็ตัดแบ่งครึ่งของครึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงรอยพับนะครับ ก็ตัดนะครับ จะเป็นมุมที่เราพับนะครับ ก็ตัดออกนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัดหยักแบบฟันปลานะครับ ตัดหยักสองครั้งนะครับ ตัดตรงมุมอีกนิดนึงนะครับ กลีบจะมีลักษณะคล้ายๆกลีบดอกดาวกระจายนะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำกระดาษสีเขียวนะครับ ที่ตัดขนาดความกว้างหนึ่งนิ้วมานะครับ เสร็จแล้วตัดลึกเข้าไปครึ่งนิ้วนะครับ ระยะห่างนะครับหนึ่งมิลนะครับ แต่ละช่องไฟนะครับ ตัดไปเรื่อยๆจนสุดกระดาษเลยนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับใช้เป็นกระดาษพันก้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาประดิษฐ์ดอกไม้กันนะครับ นำธูปมาสามดอกครับ เสร็จแล้วใช้เทปใสพันมัดธูปรวมกันทั้งสามดอกนะครับ แบบนี้นะครับ นำกระดาษย่นสีเหลืองที่เราได้ตัดกลีบไว้แล้วนะครับ มาพันรอบธูปนะครับ พันสักสองรอบนะครับ เสร็จแล้วจับจีบ สังเกตที่นิ้วมือนะครับ เวลาจับจีบย่นกลีบดอกไม้นะครับ มือขวาจะจีบนะครับ มือซ้ายก็จะหมุนตามแล้วก็ประคองจับไปด้วยนะครับ มือขวาจะทำหน้าที่จีบนะครับ จีบทีละกลีบทีละกลีบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ วนไปหลายๆรอบนะครับ ขนาดดอกก็ขึ้นอยู่จำนวนการ จีบดอกนะครับ ถ้าเราจีบประมาณสามรอบก็จะได้ดอกเล็กนะครับ ถ้าห้ารอบถึงเจ็ดรอบก็จะดอกขนาดใหญ่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้ขนาดที่พอใจแล้วตัดออกครับ แล้วก็จีบกระดาษต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดกระดาษนะครับ ใช้ด้ายสีขาวนะครับ มาพันส่วนโคนนะครับ พันหลายๆรอบนะครับ กระดาษส่วนนี้จะมีความหนานะครับ เมื่อซ้อนกันมากๆแล้ว เวลาเรามัดเราต้องมัดให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วก็คล้องแล้วก็มัดดึงด้ายออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาพันก้านกันนะครับ นำกระดาษสีเขียวนะครับ ที่เราได้ตัดเตรียมไว้แล้วนะครับ มาคลี่ออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำกาวมาทาส่วนโคนของดอกนะครับ แต่แตะกาวเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องแตะมากนะครับ ใช้กระดาษย่นสีเขียวที่เราได้ตัดเป็นฝอยไว้แล้วนะครับ มาพันตรงส่วนโคนนะครับ พันเอียงลงนะครับ เอียงลงมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงส่วนก้านดอกนะครับ เสร็จแล้วดึงกระดาษออกครับ แล้วแตะกาวเล็กน้อยครับ ต่อไปนะครับ จัดตกแต่งกลีบดอกนะครับ ให้สวยงามครับ จับทีละกลีบทีละชั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกไม้ธูปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูวิธีการประดิษฐ์ดอกไม้เทียนกันเลยนะครับ นำเทียนกับไม้แหลมมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้เทปใสนะครับ มัดเทียนกับไม้แหลมติดกันนะครับ พันรอบเลยนะครับ ให้เทียนกับไม้แหลมติดกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำกระดาษย่นสีเหลืองนะครับ มาพันรอบเทียนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จับจีบดอกนะครับ มือขวาจีบ มือซ้ายจับแล้วก็หมุนนะครับ มือขวาจีบ ซ้ายจับนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณห้ารอบถึงเจ็ดรอบนะครับ หรือท่านใดต้องการขนาดดอกใหญ่นะครับ ก็เพิ่มจำนวนรอบดอกได้นะครับ อาจจะเพิ่มจากเจ็ดเป็นสิบก็ได้นะครับ ดอกก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อได้ดอกขนาดที่ต้องการแล้วก็ตัดกระดาษออกนะครับ จีบกระดาษต่อไปจนสุดนะครับ หมดกระดาษพอดีนะครับ เสร็จแล้วรวบดอกขึ้นไปนะครับ ใช้ด้ายสีขาวนะครับ พันรอบตรงส่วนโคนนะครับ พันแล้วก็ดึงนะครับ ให้แน่นนะครับ ส่วนนี้กระดาษจะมีความหนานะครับ เราต้องมัดหลายๆรอบหน่อยนะครับ คล้องด้ายนะครับ แล้วก็มัดนะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ทากาวลงบนส่วนโคนดอกนะครับ แตะกาวเล็กน้อยนะครับ นำกระดาษย่นสีเขียวที่เราตัดเป็นฝอยไว้แล้วนะครับ มาพันส่วนโคนดอกนะครับ พันเอียงลงมาเรื่อยๆมาหาส่วนก้านดอกนะครับ เสร็จแล้วก็ฉีกกระดาษออกนะครับ แตะกาวเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็พันก้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ จัดตกแต่งกลีบดอกนะครับ จับทีละกลีบทีละชั้นนะครับ ค่อยๆหมุนวนไปเรื่อยๆนะครับ ดอกจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับเราจัดตกแต่งกลีบดอกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการประดิษฐ์ดอกไม้เทียนสำหรับปักกระทงลอยนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ